ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3616 3617 บทที่ 3616 แต่หลังจากที่เดินออกไปไม่กี่ก้าว ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงข้อสังเกตที่เว่ยเลี่ยงพูดก่อนจะจากไป เขาได้แต่ถามตัวเองในใจว่า สิ่งที่ผู้ชายหวาเซี่ยคนนั้นพูดดูเหมือนจะถูกต้อง ทำไมต้องเสียเวลามากมายบินมาครึ่งโลก ยอมจ่ายเงิน 50,000 เหรียญเพื่อพบกับฉันแล้วพูดเรื่องขี้หมานี่ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็รีบหมุนตัวกลับเมื่อเห็นว่าเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์กำลังยกถังขยะไปเท เขารีบโพล่งออกมา อย่าขยับ วางถังขยะลง เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ถามด้วยความประหลาดใจ คุณสมิธ คุณเป็นอะไรไป สมิธสาวเท้ายาวเดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าเขา คว้าถังขยะจากมือของเขาแล้วหยิบกล่องยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียนออกมา หันหลังกลับและเดินออกจากร้านอาหารพร้อมกับยากล่องนั้น ด้านนอกร้านอาหารในเวลานี้ไม่ปรากฏแม้แต่ร่องรอยของเว่ยเลี่ยง เมื่อไม่กี่นาทีก่อน เว่ยเลี่ยงขึ้นรถแท็กซี่มุ่งหน้าไปยังโรงแรมที่จองไว้ในตัวเมืองวอชิงตัน ในใจของเขาชัดเจนดีว่าคนดื้อรั้นอย่างสมิธมีความเป็นไปได้มากที่จะยึดอคติเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ดังนั้นเขาจึงต้องรีบคิดหาวิธีใช้แผนชุดที่สองของเย่เฉิน นั่นคือการคิดวิธีหาคนดังที่เป็นที่รู้จักในอเมริกา และยังต้องเป็นคนดังที่ป่วยเป็นมะเร็งอยู่แล้ว ในระหว่างที่นั่งแท็กซี่ไปโรงแรม เขาได้เริ่มค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องบนโทรศัพท์มือถือของเขา โดยหวังว่าจะพบผู้ที่เหมาะสมที่สุดในการทดสอบยา ขณะที่กำลังค้นหาอีกด้านหนึ่งของเขายังคงรู้สึกขุ่นเคืองกับมารยาทของสมิธ เขาอดที่จะบ่นเสียงต่ำไม่ได้ว่า คนคนนี้มีตาแต่หามีแววจริงๆแม้แต่ยาวิเศษที่อาจารย์เย่กลั่นเองกับมือก็ยังไม่เชื่อ ฉันบินไกลกว่าหมื่นกิโลเมตรเพื่อนำพาโชคดีที่ใครหลายคนใฝ่ฝันมาอย่างยาวนาน แต่คุณกลับไม่ต้องการไม่รู้จริงๆว่าในอนาคตคุณคงจะเสียใจจนไม่รู้ว่าจะเสียใจยังไง ในเวลาเดียวกันเจมส์สมิธได้เข้าไปนั่งอยู่ในรถของตัวเองแล้ว เขาไม่รีบร้อนสตาร์ทรถในทันที แต่หยิบกล่องยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียนขึ้นมาแล้วตรวจสอบมันซ้ำๆเป็นเพราะมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน เขาจึงต้องเปิดกล่องยาพบว่าเป็นแผ่นบรรจุยาเม็ดที่มีแผ่นฟอยล์ปิดด้านบนส่วนด้านล่างเป็นพลาสติกโปร่งใส เมื่อมองผ่านพลาสติกโปร่งใสจะสามารถมองเห็นยาเม็ดกลมสีดำ7เม็ดบรรจุอยู่ข้างในเขาดันยาเม็ดหนึ่งออกจากแผ่นบรรจุพลาสติกโดยไม่รู้ตัว เมื่อดึงแผ่นฟอยล์เปิดออก จู่ๆกลิ่นหอมแรงของสมุนไพรก็พวยพุ่งออกมาอย่างกะทันหัน สมิธรู้สึกประหลาดใจกับกลิ่นหอมนี้ เขาพึมพำความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวอย่างควบคุมไม่ได้ กลิ่นหอมหนักๆแบบนี้ เป็นไปได้ไหมว่ามีการเพิ่มกลิ่นหอมหรือสารอโรมาติกเข้าไป คิดได้ดังนี้เขาก็อดที่จะผิดหวังไม่ได้จึงถอนหายใจวางยาไว้บนที่นั่งข้างๆแล้วรีบขับรถตรงไปยังโรงพยาบาล เมื่อมาถึงโรงพยาบาล ภรรยาของเขากำลังนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้อง ICU ผ่านกระจกหน้าต่างบานใหญ่ที่กั้นกลางสามารถมองเห็นลูกชายของเขานอนอยู่บนเตียงคนไข้โดยมีท่อระโยงระยางอยู่ทั่วร่างกาย ทันทีที่ลูกสาววัย8 ขวบเห็นเขากลับมา เธอสวมกอดเขาแล้วถามว่า คุณพ่อพี่ชายกำลังจะตายใช่ไหม สมิธรีบปลอบอย่าคิดมากพี่ชายของหนูจะไม่ตาย พูดถึงตรงนี้ตัวเองก็ไม่สามารถควบคุมความเศร้าได้ ไม่นานหลังจากนั้น เขาพบว่าลูกชายที่อยู่ในวอร์ดใช้เครื่องช่วยหายใจจริงๆแม้ว่าอาการของลูกชายเขาค่อนข้างจะรุนแรง แต่ระบบทางเดินหายใจของเขาไม่ได้มีปัญหามากนัก ดังนั้นจึงไม่ร้ายแรงพอจนถึงขนาดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และก่อนที่เขาจะออกไปเมื่อกี้ลูกชายของเขาหูหนวกเพราะอาการทรุดหมอจึงฉีดยาระงับประสาทให้เขาในปริมาณที่ปลอดภัย ตัวเองออกมาหลังจากที่เขาหลับไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าใจว่าเหตุใดเด็กต้องสวมเครื่องช่วยหายใจขณะที่นอนหลับเขารีบถามภรรยาของตัวเอง เจนนี่จิมมี่ใช้เครื่องช่วยหายใจได้ยังไง เจนนี่ สมิธภรรยาของเขาสำลักคำพูด หมอบอกว่าการทำงานของร่างกายเขาลดลงอย่างรวดเร็ว ออกซิเจนในเลือดลดลงดังนั้นจึงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ขณะที่พูดเธอควบคุมตัวเองไม่ได้พูดทั้งน้ำตาว่า เจมส์ หมอบอกว่า จิมมี่อาจเหลือเวลาอีกไม่มาก บทที่ 3617 เมื่อมะเร็งอยู่ในระยะสุดท้ายส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายผู้ป่วยอาจเกิดอันตรายขึ้นได้ทุกเมื่อ และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตเพราะระบบทั้งหมดของร่างกายเปรียบเสมือนกับบล็อกที่ซ้อนกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อขอบของมันเริ่มทรุดมันก็อาจจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ ยิ่งไปกว่านั้นลูกชายของสมิธมีอายุแค่ 12 ปีพลังชีวิตในร่างกายของเขาถูกดึงออกไปใช้อย่างสุดขีดในช่วงหลายปีของการต่อสู้กับโรคมะเร็ง นอกจากนี้ เนื้องอกในสมองของเขามีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และหลังจากที่การมองเห็นและการได้ยินของเขาได้รับผลกระทบอารมณ์ของเขาก็รุนแรงมากแพทย์จึงต้องฉีดยาระงับประสาทให้แก่เขา ปัจจัยเหล่านี้ล้วนส่งผลให้เขาเหี่ยวเฉาเร็วขึ้น สมิธมองดูลูกชายที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยผ่านกระจกหน้าต่างบานใหญ่ คนทั้งคนหมดหวังอย่างสมบูรณ์เขารู้ว่าตัวเองพยายามอย่างหนักมาหลายปี แต่ในที่สุดเขาก็พ่ายแพ้ในเวลานี้แพทย์คนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขากล่าวด้วยความเคารพและเห็นใจ คุณสมิธสถานการณ์ของจิมมี่เลวร้ายมากฉันกลัวว่าเขาอาจอยู่ไม่พ้นคืนนี้ คุณคิดว่าเรายังต้องเตรียมมาตรการกู้ภัยอีกหรือไม่ เนื่องจากสมิธเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอย.และมีหน้าที่ตรวจสอบยาเขาจึงมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งมากในระบบการแพทย์ของสหรัฐอเมริกา ดังนั้นเขาจึงสามารถใช้เทคโนโลยีต้านมะเร็งที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกกับลูกชายของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง เพราะเหตุนี้เองแพทย์ในโรงพยาบาลจึงให้ความสำคัญกับลูกชายของเขาเป็นอย่างมาก ในตอนนี้แพทย์เองก็รู้เช่นกันว่าลูกชายของเขาไม่มีโอกาสรอด แต่ด้วยความเชื่ออย่างแรงกล้าที่มีมาโดยตลอดของสมิธ เขาจึงยังต้องขอความคิดเห็นจากสมิธเพื่อดูว่าเขาต้องการจะช่วยเหลือลูกชายของเขาเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่ ไม่ว่าสถานะหรือภูมิหลังของคนคนนั้นจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อกลายเป็นผู้ป่วยวิกฤตก็ล้วนไร้ซึ่งศักดิ์ศรี ไม่เพียงแต่ไร้ศักดิ์ศรีคนคนนั้นอาจต้องอดทนต่อความเจ็บปวดที่รุนแรงที่สุดในโลกด้วย วิธีการช่วยชีวิตหลายวิธีเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมาก เช่นในระหว่างที่หัวใจหยุดเต้น การช่วยฟื้นคืนชีพอย่างแรงอาจทำให้ซี่โครงของผู้ป่วยหักได้ การกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าอาจนำไปสู่การเผาไหม้ของแผงหน้าปัดเมื่อหายใจลำบากแพทย์จำเป็นต้องใส่ท่อช่วยหายใจให้กับผู้ป่วย ทำให้ทั่วทั้งร่างกายเต็มไปด้วยท่อ หลังจากนั้นจะใช้อุปกรณ์ที่ช่วยแทนที่การทำงานของหัวใจและปอดให้กับผู้ป่วย ผู้ป่วยบางรายหลังการกู้ชีวิตชุดนี้ยังมีโอกาสได้มีชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่สำหรับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย หลังจากการต่อสู้ดิ้นรนในศึกกู้ชีวิตครั้งใหญ่นี้ มีความเป็นไปได้สูงที่ชีวิตจะดำเนินต่อไปอย่างไร้ศักดิ์ศรีในเวลาเพียงไม่กี่วัน โรงพยาบาลที่ลูกชายของสมิธรักษาตัวอยู่ เรียกว่า Mayo Clinic เป็นโรงพยาบาลด้านเนื้องอกวิทยาที่ดีที่สุดในสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ทั่วโลก และวิทยาเขตวอชิงตันเป็นศูนย์ที่เพิ่งเปิดในปีนี้ ด้วยการลงทุนด้านทรัพยากรทางการเงินและวัสดุจำนวนมหาศาล ถือได้ว่าเป็นศูนย์การแพทย์ที่ล้ำสมัยที่สุดในเวลานี้ แพทย์ที่นี่มีประสบการณ์มากมายในการช่วยเหลือ พวกเขาเกือบจะเป็นตัวแทนแพทย์ในการรักษาโรคมะเร็งระดับสูงสุดและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก การประเมินผลโดยสถาบันทางการแพทย์เมโยนั้นมีความแม่นยำสูงมาก เมื่อรวบรวมจากข่าวลือต่างๆสามารถสรุปได้ในประโยคเดียวคือ หากราชาปีศาจให้ใครตายยามสามเมโยจะเก็บเขาไว้จนถึงยามห้าดังนั้น แพทย์ของเมโยจึงมั่นใจว่าจะสามารถประวิงเวลาให้ลูกชายของสมิธอยู่ได้อีก 2-3 วันด้วยการช่วยเหลือในทุกวิถีทาง อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับความปรารถนาของสมิธในความเห็นของแพทย์ เด็กคนนี้ได้รับความเจ็บปวดมากเกินไปแล้ว ในเวลานี้ไม่จำเป็นต้องให้เขาทุกข์ทรมานเหมือนตกอยู่ในนรกอีกครั้งก่อนจะจากไป ในเวลานี้สมิธตาแดงจากการร้องไห้ หยดน้ำตาขนาดเท่าเมล็ดถั่วไหลร่วงลงมาอย่างไม่ขาดสาย เขาลังเลและถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่า เอาเถอะ ปล่อยให้เขาใช้เวลาครั้งสุดท้ายเงียบๆ ฉันไม่อยากให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป หมอพยักหน้าด้วยสีหน้าหนักใจพลางเปิดปากว่า คุณสมิธ คุณตัดสินใจถูกแล้วฉันเชื่อว่าจิมมี่จะขอบคุณสำหรับเรื่องนี้